พอมา หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึง สองศูนย์ศูนย์เจ็ด ไปดูกันก่อนนะฮะเอาอันดับแรกก่อน พอ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีการ devalue devalue นะฮะประเทศไทยก็มีการประท้วง มันเกิดวัฒนธรรมหนึ่งนะฮะก็คือวัฒนธรรมเปิดท้ายขายของในเวลานั้นจากนั้นมาจนถึงทุกวันนี้เปิดท้ายขายของยังมีอยู่วะยังมีอยู่นะฮะ มันเกิดจากเวลานะเปิดท้ายขายของนะฮะแล้วมันก็เกิดมาเรื่อยๆเกิดมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็คนไทยก็บอกว่าเจ๊งทั้งประเทศคำถามคือในปี สองห้าสี่ศูนย์เนี่ย วันที่สองกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคม แบงก์ชาติประกาศลอยตัวค่าเงินบาทอย่างนี้ก็คือ devalue อะ ประกาศปุ้มขึ้นมาเนี่ยถามว่า คำถามถามว่าหลังจากนั้นมาก็มีคนบ่นกันว่าเจ๊งทั้งประเทศเพราะค่าเงินบาทจากยี่สิบหกบาทขึ้นไปห้าสิบหกบาท ยี่สิบห้าบาทขึ้นไปห้าสิบหกบาทแล้วคนไทยก็ที่มีหนี้ต่างประเทศคูณสองหมด นะฮะตกงานกันบ้าเลือดเลยแล้วก็สีลมก็เดินประท้วงเยอะแยะหมดเลยถามว่าคนคนไทยเนี่ยจนทั้งประเทศถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องไงครับ หรอใครไม่เจ๊ง ส่งออกไม่เจ๊งแล้วใครไม่เจ๊งอีก ส่งออกไม่เจ๊งแต่จริงๆมันเกี่ยวต้องเกี่ยวส่งออกก่อนจริงๆคือเกษตรไม่เจ๊งแต่ต้องเกี่ยวกับส่งออกก่อนเพราะเพราะเกษตรดีก็เกิดหุ้นอีกตัวหนึ่งชื่อ global เกิดขึ้นในปี สองห้าสี่ศูนย์ ที่ global กับ Home Pro อะฮะ คือตอนนั้นเนี่ยทุกคนบอกว่า global เจ๊งแน่แต่ข้อหนึ่ง global เปิดที่ร้อยเอ็ดเป็นแห่งแรก เปิดต่างจังหวัดปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ global ก็งงว่าทำไมขายดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าชาวนารวยเช่นเดียวกับปีนี้ชาวนาน่าจะได้ตังค์เยอะ แต่ไอสิ่งที่ไม่ค่อยดีคือปีนี้มันมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม นะฮะแต่ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีของชาวนา นะครับ ก็เราก็ยังมี trade surplus เราก็ยังมีเงินเข้ามาจำนวนมหาศาลเพราะค่าเงินบาทถูกนะฮะการส่งออกดีมากเพราะว่าอะไรเพราะค่าเงินบาทถูกไอ้คนที่มีหนี้ก็มีหนี้ไปแต่สิ่งที่มันไม่น่าเชื่อมีคนเขาบอกว่าตอนนี้เงินบาทน่ากลัวไหมอ่อนค่าขนาดนี้ควรจะแทรกแซงไหม ตอนนี้เงินบาทตอนนี้น่าจะสามสิบแปด มีแนวโน้มอาจจะไปถึงสี่สิบถามว่าควรแทรกแซงไหม ควรไหมคุณวาวไม่ควรเพราะอะไร
เป็นกลไกอะค่ะมันน่า
โอเคเอ๊ะสินค้าขึ้นราคาไหม คูโบต้า ออกขึ้นเหรอขึ้นเยอะไหมฮะ
ไม่ไม่กำลังจะขึ้น
ออกกำลังจะขึ้น แล้วขึ้นเยอะไหมฮะ
ก็ ทางเอ่อกำลังดูอยู่ว่ามันควรจะประมาณไหน
<laughs> อันนี้เจ๋งมากเลยกำหนดราคาได้ <laughs> อันนี้เจ๋งมากกำหนดราคาได้ก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะเอาง่ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถามว่า เราจะควบคุมค่าเงินบาทไหมสมัยไอ้ไอ้นั่นนะฮะไอ้ตอนที่ปีสี่สิบ ยี่สิบห้าบาทไปห้าสิบหกบาทเราควบคุมเลยไม่ได้เลยนะแต่กลับดีในปีถัดมาคือปีสี่หนึ่ง สี่สองเศรษฐกิจพุ่งเลยจริงๆเนี่ยปีที่หนักหนาที่สุดคือปีสี่หนึ่งนะไม่ใช่ปีสี่สิบเพราะอะไรเพราะว่าผลมันประมาณปีหนึ่งมันจะค่อยๆซึมลึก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 ประมาณปีหนึ่งแล้วหลังจากปีสี่หนึ่งกลางปีไปแล้วเนี่ยดีเลยพอปีสี่สองพุ่งเลย นะครับเราไปดูกันต่อ นะอันนี้เอาง่ายๆก่อนนะครับ อันนี้คือหุ้น เมื่อกี้เราบอกเกษตร เราก็ไปดูเกษตร เกษตรก็คืออะไร ซี พี เอฟ นะฮะ ซี พี เอฟ ดูนะฮะในปี หนึ่ง ตุลาหนึ่งเก้าเก้าแปด เห็นไหมฮะหนึ่ง ตุลาหนึ่งเก้าเก้าแปด คืออะไร คือ หนึ่ง ปีเต็มเป๊ะเลยนะ หลังจาก วิกฤตค่าเงิน หลังจากการลอยตัวค่าเงินบาทนะฮะ ราคาหุ้นของ ซี พี เอฟ อยู่ที่บาท สี่สิบ ก็ขึ้นไปเท่าไหร่ฮะ ขึ้นไปอยู่ที่เจ็ดบาทแปดสิบ เรากำลังบอกว่าภายในเวลา สอง ปีราคาหุ้นขึ้นไป สี่ เด้ง เห็นภาพไหมครับ ถามว่าน่ากลัวไหม คือข้อแรกคือเราเราก็รู้อยู่แล้ว ซี พี เอฟ มันคงไม่หนีไปไหนอะคำว่าไม่หนีไปไหนคือหุ้นจะดีไม่ดีอีกเรื่องนะฮะ แต่หุ้นไม่หนีไปไหนหมายว่าหุ้นบริษัทคงไม่เจ๊ง เพราะว่าเขาเป็นบริษัทเกษตรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ข้อ สอง คือเราคิดว่าสินค้าเกษตรน่าจะดีอะถ้าเราแทงไปเราก็จะได้เห็น เห็นภาพไหมฮะ เพราะงั้นเนี่ยอันนี้คือการจับจังหวะ แต่วันต้องพอรู้ทิศทางระดับหนึ่ง อันนี้คือเหตุการณ์ที่ที่เป็นเหตุการณ์ที่คิดไม่คิดไม่ถึงอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ในปีถัดมาเนี่ยฮะในปี สองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง ตรงกับบ้านเราก็คือประมาณปี สองห้าห้าสี่เอ้ยสองห้าสี่สี่ สองพันหนึ่งนะฮะ จีนเซ็นสัญญาเข้า ดับเบิลยู ที โอ จีนเซ็นสัญญาเข้า ดับเบิลยู ที โอ โดยโดยส่วนใหญ่ที่เรารู้สึกกันนะเราก็เราก็จะมีความรู้สึกว่าจีนเข้า ดับเบิลยู ที โอ แล้วไงนึกไม่ออกแล้วไงแล้วนึกไม่ออกก็ไปดูกันทีละอันนะ ก็ไปดู Rise of China ก่อน นะฮะ
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อันนี้คือ Rise of China นะฮะ นะฮะ Rise of China คือคือ manufacturing ของจีนเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะดูดูดูบนโลกใบนี้นะฮะเพิ่มขึ้นมา สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเป็นสินค้าที่เป็น value added เนี่ยเป็นสินค้าพวกราคาที่สูงหน่อย ไม่ใช่เป็นสินค้าพวกระดับล่างนะฮะ กลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเกือบเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในขณะเดียวกันอเมริกาลงนะฮะอเมริกาเนี่ยดูทีละนะฮะอันนี้คือภาคการผลิต ตอนนั้นเขามีการเซ็นสัญญานาฟตานาฟตาคือ สาม ประเทศก็คือแคนาดา อเมริกา แล้วก็เม็กซิโก เพื่อที่อเมริกาจะได้พึ่งพาทางด้าน labor base หมายว่าฐานแรงงานของเม็กซิโกกับแคนาดานะฮะก็มาช่วยทำให้ทำให้เขาสามารถผลิตสินค้าได้ แต่พอจีนเข้ามาในปี สองพันหนึ่ง ปุ๊บเนี่ยลงแหลกเลย เห็นภาพไหมฮะ แล้วก็อันนี้เป็น share of manufacturing employment หมายถึงว่าเนี่ยการจ้างงานทางด้านภาคการผลิตของอเมริกาก็ตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว แปลว่าอะไรจากภาพนี้สะท้อนให้เห็นว่าจีนได้เปลี่ยนประเทศแล้วจากประเทศเกษตรกรรมกลายเป็นอุตสาหกรรม นอกจากนั้นไม่พอนะ จีนยังมีอีกซีนหนึ่งก็คือได้เปลี่ยนตัวเองจากประเทศธรรมดากลายเป็น factory of the world เห็นภาพไหมครับ ก็อันนี้ประเทศไทยนะฮะประเทศไทยเราก็เห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีปัญหาในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะ อันนี้ import กับ export export ก็ ส่งสินค้า เราเรามีปัญหาเนี่ยมาในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะฮะ import ก็จะเยอะกว่า export export ได้น้อยน้อยจนตอนหลังมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ ตอนช่วงท้ายมาตัว export ก็นำตลอดเห็นเห็นไหมฮะ มีบางปีที่ลดลงแต่ถือว่าก็ค่อนข้างใช้ได้นะฮะปีนี้ของประเทศไทยเนี่ย export import import เผลอๆมากกว่าในปีนี้ นะครับก็ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างแต่ว่าประเด็นหลักตอนนี้ก็คือว่า ประเทศไทยเนี่ย จากปี สองห้าสี่ศูนย์ปุ๊บประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่เราเรียกว่า export oriented country เพราะว่าอะไร จากนี้ไปพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักเลยเวลาเราพูดถึงพึ่งพาการส่งออกของประเทศไทยสมัยก่อนเนี่ยเรากำลังพูดถึง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรประเทศนี้ต้องพึ่งพา เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันใหญ่ขนาดไหนเวลาเราพึ่งพาการท่องเที่ยวนะการท่องเที่ยวมันแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงเลยเนี่ยตอนนี้น่าจะประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ประเทศท่องเที่ยวไม่เคยเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาเราพึ่งพาการส่งออกอะข้อไม่ดีของมันเราต้องเอา export ไปลบ import เห็นภาพไหมฮะซึ่งตัว import เนี่ยมันก็สูงไม่แพ้กันอะอย่างเช่น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัว import หกสิบห้า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เหลืออยู่นิดเดียวแต่ท่องเที่ยวมันดีไงท่องเที่ยวมันคือ net เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ net อ่ะคราวนี้เราไปดูหุ้นหุ้นตัวหนึ่งนะฮะเราเรียกว่าปตทนะฮะ ข้อดีคือเรามองไม่เห็นนะฮะ นะฮะเพราะว่าตัวมันเล็กดีมากเลยนะฮะปตทเข้าตลาดวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองห้าสี่สี่ นะฮะ ปิดปิดไปก่อนก็ได้อย่าเพิ่งเปิดสไลด์ดีละ ครับผม เดี๋ยวหมดนี้แล้วจะได้พักเลยนะฮะปตทเข้าตลาดวันที่หนึ่งประมาณน่าจะหนึ่งธันวาคมสองห้าสี่สี่ในราคาสามสิบห้าบาท ราคาสามสิบห้าบาทนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือจีนเข้า ดับเบิลยู ที โอ นะฮะ จีนเข้า ดับเบิลยู ที โอ มันเกี่ยวพันยังไงอ่ะมันเกี่ยวพันเพราะว่าปตทมันเป็นน้ำมันสินค้าโภคภัณฑ์ในตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นพลังงานไม่ว่าจะเป็นเหล็กไม่ว่าอะไรนะถูกจีน โอ้โหดูดซับ เข้าไปเยอะมากเลยก็เลยทำให้ราคาหุ้นปตทขึ้นนะ คำถามถามว่าหุ้นที่แต่ก่อนเนี่ยหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือ บี บี แอล ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะตอนนี้หุ้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือปตท ตั้งแต่มันเข้าตลาดเลยนะฮะในปีสองห้าสี่สี่ คำถามถามว่าหุ้นที่ใหญ่ที่สุดของปตทเนี่ยนะผ่านไปหกปีขึ้นถึงจุดสูงสุดนะฮะถามว่าขึ้นกี่เด้งจากราคาสามสิบห้าบาทขึ้นไปกี่เด้งหกปี หุ้นที่ใหญ่ที่สุดในในประเทศไทย หกปี คุณโอเอกี่กี่เด้งดี สิบเด้ง เท่าไหร่ หกเด้ง กี่เด้งดี สิบเด้ง สิบ คุณหลิน คุณคุณคุณหลินตามน้ำเลยนะ <laughs> คุณจะสิบโอเค อ่ะโชว์สไลด์หน่อย โชว์สไลด์หน่อยครับ พี่ยุทธเท่าไหร่ดีพี่ ใช่ใช่โอ้พี่ยุทธจำแม่น เอ๊ะสไลด์ โอเค ก็อันนี้อะฮะ อันนี้วันที่หกทนโทษหกธันวาคม หกธันวาคมสองห้าสี่สี่นะแต่ราคาสามสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าวันปิดนะฮะขึ้นไปหกปีนะหกปีขึ้นไปที่สี่ร้อยสี่สิบบาทแปลว่าอะไรแปลว่าภายในหกปีนะหกปีหุ้นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยถามว่ามีความเสี่ยงไหมความเสี่ยงน้อยมากเพราะมันใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ราคาหุ้นขึ้นไปสิบสองเด้ง เห็นภาพไหมฮะ ผมเนี่ยผมซื้อในราคาสามสิบห้าบาท นะฮะแล้วก็ปล่อยเป็นราคาสามสิบแปดบาทสามสิบเก้าบาทดีใจ ดีใจ ใช่โอ้เข้าไปยี่ยี่แปดยี่สิบเก้าวันเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยซื้อล้านหุ้นคือคือตอนนั้นเนี่ยผมเผอิญรู้จักกับผู้ใหญ่ในปตท.ก็วิ่งเต้นให้มันซื้อได้ล้านหุ้น นะฮะ เขาซื้อได้ล้านหุ้นเออ พอหุ้นยี่แปดยี่สิบเก้ามันก็โทรมามาถามผมว่าทำยังไงดีวะ ผมก็ตอบมันว่ากูก็ไม่รู้กูก็เหมือนมึงทำยังไงไม่ถูก <laughs> นะฮะแล้วบอกว่าไงมาพอราคาสามสิบห้าบาทกลับมาสามสิบห้าบาทมาใหม่ปุ๊บนะมันขายเกลี้ยงเลยแล้วมันก็บอกว่ากูรอดแล้ว <laughs> พอตอนหลังเนี่ยเวลาเวลาเจอหน้ากันแบบเฮฮาเฮฮาคุยเรื่องนี้ทีไรนะ มึงเปลี่ยนเรื่องได้ไหม <laughs> บาดแผลยังฉกาจฉกรรจ์โอ้โหมันโหดมากเลยนะขึ้นไปสิบสองเด้งโหดมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหุ้นอีกอื้อซ่าเลยฮะนะครับผมก็เดี๋ยวคงถึงเที่ยงแน่ๆนะครับผมเดี๋ยว
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ ซี เอส ไอ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะคะ